สมาชิกรายการมาจากสยาม
โอ้อาจารย์สัปดาห์ที่แล้วนี่อาจารย์นี่ทำให้ปวดหัว
ค่ะ
งานมา
อาจารย์ก็ปวดหัวมากแรงมากกระแสของอาจารย์นี่แรงมาก
งานมา บอกแล้วว่าอะไรที่เป็นสำคัญสำคัญอ่ะ มันจะกลายเป็นว่า ออกเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช่โห
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าออกเท่าไหร่ก็ไม่พอ
และยิ่งสภายิ่งเป็นรูปของอาจารย์แขกเนี่ยโหยิ่งเป็นไฮไลท์โคตรเลยสมาชิกนี่แบบ
คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นวัตถุมงคลที่ สร้างชื่อเสียงไม่ใช่เงี้ย
อ่าครับ
วัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงหรือมีชื่อเสียงคู่กับอาจารย์แขกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ออกมาเนี่ยไม่เหลือ
ใช่ไม่เหลือไม่พอไม่
อืม
ไม่เหลือเลยก็คือแล้วก็ราคาก็ขึ้นตาม
พอด้วย ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ที่ทุกคน อยากได้
ครับ
มากกว่าจำนวน
ใช่
คือจำนวนการสร้างไม่พอกับความอยากได้ของคนที่
อ่า
ถูกต้อง
อยากได้
ใช่ที่มาสะพายไปเท่ากันอืม
เนี่ยปัญหาเลย แล้วก็ มันไม่ใช่เท่าแต่รูปอาจารย์แขกอย่างเดียวคือวัตถุมงคลเนี่ย
เกือบทุกอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นอะไรที่เกี่ยวกับเสือเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ไม่พอ
ใช่เสือใช่ใช่
ก็คือคนอยากได้
ใช่
อะไรที่เกี่ยวกับพวกกุมารทอง
อ่าอ่า
พวกผีปีศาจ
อืม
อ่าอ่า
วิชามหาพูดทั้งหลายอะไรเงี้ย
ครับ
วิชามหาเสน่ห์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะก็คือพวกเครื่องรางของขลังที่เป็นงาน handmade อะไรเงี้ย
อืม อ่านั่นขึ้นชื่อเลย
ค่ะ
คือทุกคนจะให้ความสำคัญ
อ่า
แล้วเพราะว่าพอรู้ว่าใช้เวลาในการสร้างนาน
อืมใช่ครับใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเลิกยามไม่ได้ก็ไม่สร้างด้วย
อืม
อย่างวัตถุมงคลวันนี้ที่ไลฟ์กันไปแล้วก็คือ นางกวัก
ค่ะ
อืม
ผ้ายันนางกวัก มหาเสน่ห์
อ่า
อืม
เราใช้ชื่อว่านางกวักมหาเสน่ห์เพราะตำราเนี่ยโบราณก็คือนางกวักเป็นนางกวักแห่งมหาเสน่ห์
อืม
มหาเสน่ห์ในสมัยก่อนคนจะมีเสน่ห์ได้ ต้องมีออร่าในตัวเองแค่
อ่า
ถูกต้อง
มองก็ต้องชอบ
อ่าอ่า
ใช่
นี่คือก็เรียกว่าเสน่ห์
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
คนที่มีออร่าในตัวเอง คือคนบางคนไม่สวยหรอกแต่มีออร่าในตัวเองคนมองแล้วเอ้ยน่ารักเอ้ยมองแล้วน่าดึงดูด
อืม อ่าอ่ามีเสน่ห์
มองแล้วน่าสนใจ
อืม
อืม
ถามว่า เองส่ง คนที่เองคิดว่าสวย
อืม
ไปประกวดนางงามจักรวาล
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นนางงามจักรวาลคือต้องสวยทุกคน
สวย ใช
อืม่
นี่คือมองอย่างนี้นะ
อืม
อ่ะ
ต้องสวยทุกคน แต่ทำไมนางงามบางคนเองมองมันไม่สวย
เออใช่
อืม
เองมองแล้วทำไมไม่สวย
เออ
โดยเฉพาะที่เห็นได้ชัดคือนางงามจักรวาลคำว่านางงามจักรวาลคือทั้งโลก
ทั้งโลกอืม
อืมอืมอืม
ทั้งโลก
อืม
เราเป็นคนเอเชียมองฝรั่งบางคนมองฝรั่งสวยบางคนมองฝรั่งไม่สวย
เออใช่ใช่
อ่าใช่
เราเป็นคนอินเดียเรามองฝรั่งสวยมองฝรั่งไม่สวยเราเป็นคนฝรั่งมองคนไทยไม่สวยมองคนอินเดียไม่สวย
อืมอืม
อืม
แต่ในการที่จะเป็นนางงามจักรวาลได้คือ มึงต้องมีเสน่ห์ในตัวเอง
อืม
อืม
ภาษาคนไทยคือมึงต้องมีมนต์ขลังในตัวมึงเอง
มนต์ขลังในตัวอืม
ก็คือคนเห็นปุ๊บมึงต้องมีออร่า
คนเห็นคนรัก
อ่าอ่าอ่า
ต้องมีเสน่ห์เลย
ค่ะ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคำว่ามหาเสน่ห์ เสน่ห์ก็พอประมาณแล้วมหาเสน่ห์นี่คือยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่
อืม
คนที่ถูกกล่าวขานในสมัยอดีตว่าเป็นบุคคลที่มีมนต์มหาเสน่ห์ไม่ว่าใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครข้อนิยมใครเห็นก็นิยมชมชอบมหาเสน่ห์ถึงขั้นว่าไม่ใช่แค่แต่ตัวเองต่อให้คนคนหนึ่งคนใดไปเป็นเพื่อนคนคนนั้นก็ยังได้รับความเป็นมหาเสน่ห์ลงไปในตัวเองด้วย
อืม
ในสมัยอดีตยกยอแค่นางกวักเท่านั้น
นางกวักอืม
เพราะฉะนั้นวิชานางกวักเนี่ยคือที่สุด
อืม
ของวิชาไสยศาสตร์โบราณที่ว่าด้วยเรื่องมนต์มหาเสน่ห์
ครับ
มหาเสน่ห์ที่นี้เราจะเห็นว่านางกวักเอาไปค้าขายก็ได้
ใช
อ่าใช่
่
เอาไปเป็นเมตตามหานิยมก็ได้
ค่ะ
ใช่
ไปกันภัยพิบัติกันภัยก็ได้เหตุผลคนจะมาปล้นเห็นกลับมารักไม่ปล้นแล้ว
อ่า
อืม
คือความรักนี่คือเป็นทุกอย่าง
มหาเสน่ห์ อืมอืม
คนโกรธจะมาฆ่าเห็นปุ๊บไม่ฆ่าแล้วไป
ไม่ค่าแล้ว
อืมอืม
เกิดเมตตามหานิยมครูบาอาจารย์บอกว่าในวิชาทั้งหมดทั้งสิ้นวิชาเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เนี่ยคือที่สุด
อืม อืม อืม
ไปไหนก็ไม่อด
อืม
ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยจะเดินไปในที่มีอันตรายใครเห็นก็เตือน
อืม
ค่ะ
อืม
มันที่สุดแล้ว
อืม
แต่เรียนยากที่สุด
อืม
อืม
เพราะว่ามันต้องมีออร่าในตัวของคนที่สร้างด้วย
อ่า
ถูก
คนที่สร้างวิชาพวกนี้มันต้องมีออร่าในตัวเอง
อืม
มีออร่ายังไงคือ ต้องมีเสน่ห์ในตัวเองเหมือนกันใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็นิยมชมชอบใครเห็นก็เชื่อฟัง ต้องมีออร่าในตัวเองก่อนที่จะไปสร้างเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
ก็คือสร้างวิชานางกวัก
ครับ
ถามว่านางกวักอาจารย์แขกให้ความสำคัญไหม บอกเลยนางกวักไว้ความสำคัญมากกว่าทุกอย่าง
อืมถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
มากกว่าทุกอย่าง
ใช่ใช่
ถ้ามึงเป็น FC อาจารย์แขกมึงจะรู้เลยอาจารย์แขกให้ความสำคัญกับนางกวักมากกว่าทุกอย่าง
ใช่
ใช่
เบอร์หนึ่ง
ยกตัวอย่างเช่นอันดับที่หนึ่ง โลโก้รายการเนี่ย มึงดูดิดูหน้าจอมันนะตอนเนี้ย
เออเป็นรูปอะไร
นางกวัก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อาจารย์แขกทำหนังสือเล่มแรก
อืม
หนังสือมันตสยามเล่มแรก
อืม
เล่มหนึ่ง
วัตถุมงคลที่
เล่มหนึ่ง
ปฐมฤกษ์
แจก
นาง
เหรียญ
นางกวัก
กวัก
นางกวัก
อืม
เห็นไหม
ใช่
ค่ะ
ร้านอาจารย์แขกทุกร้านไม่เคยขาดนางกวัก
นางกวักอยู่ที่ร้านอืม
ว่าเลยไม่เคยขาดนางกวัก ไม่ว่าอาจารย์แขกจะทำอะไรใครให้อาจารย์แขกไปลงเสาเอกบ้าน มึงจะรู้ทันทีเลยว่า
เออนางกวัก
กูจะเอานางกวักใส่ลงไปในเสาเอกมึงเลยทันทีทุกเสาด้วย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นางกวักที่กูใส่ลงไปก็คือนางกวักที่กูสร้างเอาไว้ของวัดพุตู
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็คือนางกวักมหาเสน่ห์
อืม
ใส่ไว้ทุกเสาเลย
เซ็นพัก เซ็นพักเปิดละ
หนำซ้ำพอเสร็จแล้วปุ๊บยังใส่ไว้บนยอดเสาด้วย
เออ
ใช่
หล่อเสาเสร็จยังใส่ได้เสายังหล่อไว้บนยอดเสาด้วย
เพราะเซ็นพักเปิดร้านจากก็ให้นางกวักด้วยนะ
ให้นางกวัก
ใช่
เออจากก็ให้นางกวักไว้อีก
ใครมาร้านที่เปิดวันแรกอาจารย์แขกก็แจกเหรียญนางกวัก
เออจากก็ให้นางกวักอยู่ดี
เนื้อจ้าน้ำเงินด้วย
เออใช่ใช่ใช่
อืม
เห็นไหมเนื้อจ้าน้ำเงินด้วย
ใช่ ใช่ใช่
แม้กระทั่งไอ้หมวยยังใส่นางกวักเลยนะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ถูกต้อง
ไอ้หมวยเดินไปหาอาจารย์แขก จานหนูขายไม่ดีเลยหมวยมึงเชื่อกูล่ะเนี่ยมึงเอานางกวักที่แจกหนังสือเล่มแรกในแขวนคอนะจ้างเงินกูให้เหรียญนึง
อืม
รู้สึกกูเรียกให้ด้วยนะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมกูเรียกให้
ใช่
168
เลย
168ด้วย
กูเรียกแล้วก็ให้เลข168เนี่ยมึงใส่เลยหมวย
อ่า
ใช่ใช่ 168
มึงต้องใส่เท่านั้นแล้วมึงจะรู้ว่าดียังไง
ใช่ใช่
โอ้ไอ้ก๊อฟเนี่ยให้พระไอ้หมวยว่าเลยแหละสุดท้ายหมวยก็นางกวักมาแขวน
ใช่ใช่ใช่
อืม
บอกว่าอาจารย์ ไม่แขวนไม่ได้เงิน
ใช่ใช่
ก็ได้กูบอกมึงแล้วหมวยว่านางกวักอาจารย์แขกที่สุด
ใช่
ด้วยเหตุผลที่ว่านี่คือความลับส่วนตัวแล้วก็เคยบอกใครนะ แม่กูเนี่ย
เนี่ย
แม่กูแท้ๆเนี่ย
แม่อาจารย์เหรอ
เป็นร่างทรงนางกวัก
อ่า เออใช่เหรอ
จริง
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้หรอกแม่กูเนี่ยเป็นร่างทรงนางกวัก
อ๋อถึงว่าทำไมอาจารย์แบบถึงผูกพันกับนางกวักอะไรก็นางกวักเออ
มีความผูกพันอืม
คือแม่กูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแม่กูเนี่ยเป็นร่างทรงนางกวักกูก็
อาจารย์ไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
ไม่เคยกูไม่เคยเล่าให้ใครฟังอ่ะ
เอออาจารย์ไม่เคยเล่าให้ฟังอยู่กับอาจารย์มานานไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เชื่อมึงเจอแอดมึงถามไปแอดเด็
เออเหรออ๋อเออได้ได้
มึงเจอแอดไอ้ดำเนี่ยไม่ทันละ
อ่าอ่า
อืมอืม
เพราะว่าแกไม่ทรงแกนางฝากมาทรงแกแค่5 ปี
อ๋อไม่แค่ส่ง 5 ปีเหรอ
อ๋อ
5 ปี
อาจารย์อ๋อ
สมัยก่อนน่ะพ่อกูออกเรือเป็นไตเรือ
ครับ
ออกเรือเนี่ย มันไม่สามารถรู้ว่าพ่อเนี่ยจะกลับมาวันไหน
อืมอืมอืม
อ๋อเพราะว่าเราไม่รู้ระยะว่า
เราไม่รู้หรอกว่าเรือจะกลับมาวันไหน
อ่าเจอพายุจะกลับมาวันไหนเราระบุวันไม่
ใช่
คือ
ได้
ไม่สามารถติดต่อกันได้
มันไม่มีกำหนดว่ามึงจะ20 วันมึงจะ 3
อ่า
อ่า
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ใช่ใช่ใช่
<coughs> แต่ทุกก่อนเรือพ่อกูจะกลับเนี่ย นางกวักจะมาลงทรงแม่
อ๋อทุกครั้งเลยอาจารย์
อืม
ทุกครั้งแล้วจะบอกเลยว่าพ่อจะกลับอีก2 วันอีก 3 วันก็จะบอกหมดเลย
อ๋อประมาณอีก2 วันกลับนะอย่างเงี้ยเหรอ
บอกมาเพื่ออะไรว่าให้เก็บบ้าน
อ๋อให้เรียบร้อยง่ายๆอ่าอ่าอ่า
เก็บ ให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
นั่นกว่าที่ลงแม่อาจารย์เลยนะอืม
ใช่ฮะ เขาเอ๊ะแล้วหิ้งนางกวักเนี่ยกูเป็นคนปัดกวาดเช็ดถูเอง
อ๋อ
กับพี่สาวอีกคนหนึ่ง
หิ้งอาจารย์ใช่ไหมไอ้หิ้งนางกวักหิ้งนางกวักของแม่อะ
หิ้งแม่ ของแม่เนี่ยคือกูเป็นคนทำความสะอาดเอง
อาจารย์เป็นคนทำเอง อืมอืม
คราวนี้กูก็เลยมีความผูกพันกับนางกวัก
อืม
แม้กระทั่งว่ากูไปสอบเข้าโรงเรียนสมุทรปราการรอบสอง
อืม
คือตอนนั้นจบม.3 มา จากหาดอมราแล้วจะไปสอบสมุทรปราการรอบสอง
อืม
โรงเรียนสมุทรปราการเนี่ยสอบเข้ายากมาก
เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดไหมอาจารย์อ๋อโอเค
ประจำจังหวัดโรงเรียนชายประจำจังหวัดสอบเข้ายากมากรอบแรกว่ายากและรอบสองยากกว่าเพราะรับจำนวนน้อยกว่า
ครับ เพราะคนมันจะน้อยกว่าเพราะรอบแรกเราไปแล้วอ่า
น้อยกว่า กูก็ไปขอนางกวักเนี่ยขอแม่นางกวักว่า อยากเรียนโรงเรียนเนี่ย
อืม
แกก็มาให้เห็นในฝัน
อืม
ทำไมนะมาให้เห็นในฝัน
อืม
แล้วก็บอกไปสอบนะลูก
อืม
กูได้คนที่สี่
เหรออาจารย์ได้คนที่สี่เหรอ
รับ14 คนกูได้คนที่สี่คนสอบ 700
โอ้โห คนน้อย โอ้โห
ก็ถึงบอกไงว่า
อาจารย์ไม่คิดว่าอาจารย์เก่ง
คือประสบการณ์กับอาจารย์นางกวักอาจารย์แขกนี่คือมหาศาลมาก
เปาถามว่าอาจารย์ไม่คิดว่าอาจารย์เก่งมั้งเหรอ ที่สอบเข้าเอกอะ
โอ้ยากยาก
<laughs> ยากยาก
บอกเลยคือคนเรามันต้องยอมรับสภาพตัวเอง ยากยากยากบอกเลยยากยากมากเลยแหละไม่ใช่ยากธรรมดายากมาก
เออยาก โห 1 ต่อ 7 1 ต่อ
ใช่
70
แผนกคณิตวิทย์ด้วย
วิทย์คณิตด้วยโอ้โห1 ต่อ 70
ยากมากอ่ะยากยากเลยอ่ะใช้คำว่ายากได้เลย ที่เห็นเนี่ย
อืม
ยันเนี่ย
อืม
โครงยันนะโครงยันไม่ทั้งหมด
ค่ะ
อืม
ฐานล่างองค์นางกวักแล้วก็ฉัตรสามฉัตรเนี่ย
อืม ฉัตรสามฉัตรโอเค
ฐานล่างยันฐานล่าง
ฐาน ยันฐานล่าง
ฉัตรสามฉัตร
ฉัตรสามฉัตรอ่า
แล้วก็ท่านั่งเนี่ย
อ่า
อยู่ในตำราหลวงพ่อคน
อ๋อ
ก็คือเป็นยันนางกวักของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลหรือวัดหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
วัดเครือวันที่เรารู้จักเนี่ยอันนี้คือใช้ตำราท่านมา
ใช่ อันนี้คือ เขามีฉัตรสามฉัตรพร้อมยันพวกนี้
คือ ยันโคง
ยันโคง
ยันฐานเนี่ยกับยันสามฉัตรคือวิชาของหลวงพ่อคนหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันที่อาจารย์ดึงออกมา
ใช่
คือยันเนี่ยอาจารย์ดึงแต่ละอย่างแต่ละอย่างมา
ส่วน แล้วก็อาจารย์ที่กูว่าเมื่อกี้
ก็คือยันมา
อยู่ในนี้ทั้งหมด
โอ้โห ที่อาจารย์ยังพูดไปหมดก็คืออยู่ในนี้เหมือนกัน
อยู่ในนี้หมดแล้ว
โอ้โหคืออาจารย์อยากดึงหัวใจของแต่ละยันออกมา
ใช่โดยยึดหลักที่เราศึกษามาโดยยึดหลักความเป็นมงคลชั้นสูง
อืม
ก็คือนางกวักเนี่ย เป็นเทพชั้นสูง
อืม
มีฉัตรสองข้าง
อืม
ก็คือฉัตรเงินฉัตรทอง
อืม
คนที่มีฉัตรเงินฉัตรทองพระประธาน
อืม
หรือเจ้าขุนมูลนายชั้นสูง
อ่าใช่ใช่
จะมีฉัตรเงินฉัตรทอง
ครับ
แล้วก็มีสัพพทน
สัมปทน
ที่กลางอยู่ข้างบน
อืม
ที่เป็นฉัตรอันบนเนี่ย
อืม
อันเนี้ยจะมีสำหรับคนที่มี เขาเรียก
ยศถาบรรดาศักดิ์อะไร
อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้น
ยศถาบรรดาศักดิ์
ไอ้ข้างบนเนี่ย
มียันด้วย
จะมีคาถา
มีคาถาหมด
เตชะสุเนก็คือหัวใจพุทธเจ้า10 ชาติ
อืมเฉพาะฉัตรกลางนี่ใช่อาจารย์อ่า
ฉัตรกลาง ก็คือเป็นหัวใจพุทธเจ้า10 ชาติ
อืมอืม
พระพุทธเจ้า10 ชาติคือ10 ชาติแห่งที่พระพุทธเจ้าสร้างความเพียร
สิบชาติก็พระเวสสันดรอะไรพวกนี้ข้างบน
พระเวสสันดร
ใช่ไหมสิบชาติที่สร้างวาความเพียรก็อยู่ในนี้ทั้งหมด
ใช่ นั่นแหละ อยู่ในนี้ก็คือเป็นอยู่ในคาถาบทนี้
อ๋อ โอเคโอเค
คือความเพียรแห่งการที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้
อืมอืมสิบชาติอยู่ใน
ค่ะ
อยู่ในนี้
นี้ อ๋อ
ก็คืออยู่ในตัวคาถาอยู่ในรูปลักษณ์ของสัพพทนอันนี้
อืมอืม
ซึ่งเป็นกลางเหมือนเป็นเสวตฉัตร
อืม
เหมือนในบุญบารมีอันกว้างใหญ่ไพศาลของนางกวัก
ครับครับอืม
แล้วก็ ฉัตรเงินฉัตรทองเนี่ย
อืม
เป็นหัวใจอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์
ทั้งสองอันอันล่าง
สองข้าง
ทั้งฉัตรเงินฉัตรทอง
ซ้ายก็คือเดินหน้าและถอยหลัง
อ๋อโอเค
เดินหน้าและถอยหลัง
ใช่ใช่ใช่เดินหน้าถอยหลังใช่
แล้วก็ข้างล่างเนี่ยว่าด้วยเรื่อง
ฐานล่างใช่อาจารย์
ฐานล่างเนี่ยว่าด้วยเรื่องหัวใจแห่งฤาษี
อ่า
ก็คือนางกวักเป็นลูกฤาษี
หัวใจแห่งฤาษี อ่าใช่ใช่ใช่ปู่เจ้าเขาเขียว
ปู่เจ้าเขาเขียว ก็คือเป็นแล้วฤาษีเนี่ยเป็นเทพแห่งเมตตามหานิยม
อืมอืม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
อืมครับ
ก็เปรียบเสมือนว่าเอามาเป็นหลักแล้วก็ ยันที่ลายล้อมทั้งหมดเนี่ยคือแต่ละอาจารย์ที่เรียนมายัดอะไรนี้หมดเลย
ทั้ง10 กว่าอะไรที่ยังไม่เอ่ยที่ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้เอ่ยถึง
<laughs> นี่ยังไม่เอ่ยอีก
ใช่
ก็คืออาจารย์ก็ดึงแต่หัวใจของยันแต่ละที่อาจารย์มาใส่ในพยัญชนะนี้
ใช่ ไม่มีแต่หูจีนอย่างเดียวจีนหูจีนก็มีอย่างกว่านะ
แต่อาจารย์ไม่ได้เอามาอย่างเดียวที่
ไม่ใส่เพราะเดี๋ยวมันมั่ว
เดี๋ยวมันมั่ว
อ่าค่ะ
สายที่อาจารย์เรียนมาทั้งหมดจะใส่ในนี้หมด
อยู่ในนี้
ที่
อืม
อยู่ในนี้
ไม่ใช่สายจีนนะ
ใช่แต่ เราก็เลยลงตาประทับจีน
อ๋อลง
อืม
เหมือนกับซ่อนเอาไว้ซ่อนวิชาไว้ว่าเนี่ยมันมีวิชาของสายจีนด้วยนะ
ตาทับจีนให้ อ่า อืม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 
ค่ะ
แล้วก็ลงลายนิ้วมือประทับสัญญาเรื่อยไว้
อืม
และที่สำคัญคืออันเนี้ยมันเป็นวิชาก็เปรียบเสมือนต้นวิชาก็คือแม่ที่เป็นร่างทรง
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็เลยลงตาประทับตัวเองเอาไว้ในนั้นอ่านว่าพิพิเชษอังสุนา
อ๋อนี่คือตาของอาจารย์เองใช่ป่ะอ๋ออัน
ชื่ออาจารย์เลย
ไม่ได้ลงไม่เคยไม่ค่อยลงประทับในอะไรเลยไม่เคยมาปั๊มในอะไร
นี้ตา เคย ในมาตาเคยปั๊มอย่างอาจารย์
น้อยมีอยู่ชิ้น
มี มี
อ๋อไม่อยู่ชิ้นสองชิ้นอ๋อนี่อาจารย์ประทับตาให้
สองชิ้น อันนี้ก็คือให้รู้ไว้ว่าเป็นวิชาต้นตระกูล
อ๋อต้นตระกูลของอาจารย์แขกอะง่ายๆอ๋อโอเคโอเค
ก็คือปั๊มเอาไว้ และที่สำคัญก็คือ
ข้างบน
บนสุดเนี่ย
ที่
ก็
เขา
กลมๆอ่ะ
คือเป็นท้าวกูเวน
กูเวนไหมอะ กะแล
เงินท้องโชคลาภเพราะรูปครั้ง
ว
อยู่ในเศวตฉัตรเลยก็คือ
เวนขึ้น อ่า
กลางด้วย ทรัพย์มหาศาลของท้าวกูเวนไปเลย
อืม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 แล้วก็มีนิ้วประทับนิ้วอาจารย์
แล้วก็ลงลายนิ้วมือไว้เพราะว่า เกี่ยวกับเรื่อง ยันจีน
อืม
นะ
โอ้โหต้องบอกว่า
อันนี้ก็คือเต็มสุดอ่ะ
เต็มสูบจริง
เทปนางกวักนี่แม่ง
อันนี้คือ
สุดยอด
ที่สุดของยันนางกวักของอาจารย์แขก
ที่สุดของ
ค่ะ
ตั้งแต่อาจารย์
ที่สุด
ที่สุดแล้วแหละ
แขกทำนางกวักมาเท่านี้
อืม อ่ะ
นะ
เนี่ยอาจารย์พูดเมื่อกี้มีคนถามเลยว่าถ้าเหรียญที่อาจารย์แจกที่เคยเช่าหนังสือครับเทียบกันเนี่ยได้ไหม
โอ้ไม่ต้องเทียบ
เออเพราะฉะนั้นแค่เนี้ยฟังแล้วคนละเรื่อง
คนละแบบค่ะ ใช่คนละเรื่องเลยอันนั้นคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยต้องบอกว่าคนละเรื่อง
ไอเหรียญนั่นน่ะมันเป็นเหรียญวิชาพ่อได้เขียววัดห้วยเงาะ
อืม
คนเดียว
คนเดียว
ใช่
อ่า
รวมถึงที่พระกฐินด้วยพระกฐินเนี่ย
พระกฐินเป็นวิชาของอาจารย์ค้าวัดควนโสควรเนียง
คนเดียว
อืม
แต่อันเนี้ยทุกองค์ทุกคนที่อาจารย์เรียนมา
ถูก
เพราะว่า
รวบรวมทั้งหมด
อาจารย์ค้าวัดควนโสควรเนียงเนี่ยเรียนวิชานางกวักคู่กันกับ อะไรที่ดังๆของสงขลาหลวงนางกวัก อะไรหลวงพ่ออะไรดังๆอ่ะ สงขลานึกไม่ออกอีกแล้ว
ตายตายไม่รู้เรื่องเลย
นะ
หลวงพ่อปอดวัดหัวป่า
อ๋อหลวงพ่อปอดอ่า
นางกวักใต้แพงที่สุดคือนางกวักหลวงพ่อปอดวัดหัวป่าองค์เป็นแสนอ่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห
อาจารย์ค้าวัดควรโสเนี่ยก็คือเรียนวิชาเดียวกันกับหลวงพ่อปอดวัดหัวป่าศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน
วิชาเดียวกันเลย
เรียนจากอาจารย์คนเดียวกันเลย
ศิษย์ ก็คือศิษย์พี่ศิษย์น้องกันอ่ะอ่า
ใช่เรียนจากคนเดียวกันเลยแล้วก็วิชาเหมือนกันด้วย
อ่า
และคราวนี้เราก็เลยทำพระทรงกฐินเนี่ย
อ่า
โดยใช้ตำราการทำพระของหลวงพ่อปอดวัดหัวป่ากับอาจารย์ค้าวัดควรโสควรเนี่ยแต่กูไม่ได้เรียนกับหลวงพ่อปอดนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
คือไม่ต้องไปโม้ใส่เขาเพราะกูไม่
อ่า
อืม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 
ได้เรียน
เพราะอาจารย์เรียนอีก
อืม
แต่กูเรียนกับอาจารย์ค้าวัดควรโสควรเนียง
องค์หนึ่ง อ่าอ่าอ่ารูป
ค่ะ
สงขลา
ทรงเดียวกันเนี่ยอาจารย์
ยังไงนะ
พระที่อาจารย์ทำกฐินแจกมันรูปทรงเดียวกับ
นี่ไงพระที่แจกนี่
หลวงพ่อปอด ไม่มันรูปทรงเดียวหลวงพ่อปอดไหม
รูปใช่รูปทรงเดียวกับหลวงพ่อปอด
ที่อาจารย์พูดคือรูปทรงเดียวกันใช่ไหม
รูปทรงเดียวกันกับหลวงพ่อปอดเนี่ยแต่หลวงพ่อปอดเขาจะเป็นเนื้อผงเนื้อว่านกูทำเป็นเนื้อผงมหาเสน่ห์
โอเค แต่เนื้อผงของอาจารย์นะต้องบอกว่าทำมาอาจารย์ทำมากี่ปีละ
โอ
องค์เนี้ย
้
โอ้ตั้งแต่มหาภูสิทธิ์ลูกนิมิตอ่ะ
ต้อง 4-5 ปีนะ
เกินน่าจะเกินประมาณ
ประมาณนั้นนะ5 ปี
แต่กินยังหอมจังเลยอ่ะ
5ปี ใช่ใช่ประมาณ5ปี
เพราะมหาเสน่ห์ได้กินต้อง
เนี่ยกินยังหอมจังเลย
มันต้องเกิน5ปีว่าตอนนี้มีตังค์5ปีแล้ว
ก็ประมาณนั้นแหละตีว่า5 ปีอ่ะ
ประมาณอ่ะแต่กลิ่นมันยังหอมเลยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะพวกหอมพวกนี้มันจะหอมอยู่ไม่กี่ปีนึงเต็มที่นะ
ใช่ใช่ ถูก ใช่ใช่
แต่เนี้ยยังหอมอยู่เลยอ่ะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือนางกวักในสไตล์เห็นตูมปุ๊บรู้เลยของอาจารย์แขก
อันนี้สุด
ไม่
ถูกอันเนี้
ยอด
ซ้ำใครเลย
ยสุดอันเนี้ยสุด
สุด
อันเนี้ยสุดจริง
ไม่ซ้ำใครเลย
แล้วเมื่อกี้ถ้าใครดูไลฟ์สดได้ยินเสียงหรือไหมก็แก๊ก
เขาบอกได้ยินเขาบอกได้ยินน้องเขาบอกได้ยินกัน
ตั้งแต่ไลฟ์มาไม่เคยมี
ไม่เคยมีแล้วพอพูดจบปุ๊บเสียงก็หายด้วยค่ะไม่มีอะไรเข้าสู่โหมดปกติ
เงียบตอนนี้เงียบกิ๊บเลย
แต่ตอนนี้เรามาลุ้นกันอาจารย์คะ
สำคัญสุดตอนนี้ทุกคนรอคอย
มีจำนวนให้เท่าไหร่คะเพราะว่า
และราคา
บอกไปว่ามีน้อยกว่ามหามงคลแน่นอนเพราะปอเห็นแล้วแหละ
ด้วย ตอนนี้คนรออยู่
เอาจำนวนก่อนนะ ปอรู้ว่าไม่เหมือนมหามงคลมหา ต่างกันครึ่งครึ่งอะ
แต่ อาจารย์น่าจะหวงแหละ
จำนวนอะ
เพราะว่าเมื่อกี้ฟังประวัติมามันเยอะมาก
จำนวนหายไปเยอะมากหรืออาจารย์ไม่บอกจำนวนจะบอกราคาเลยไหม เลยพวกหนูตั้งราคา
ลองได้เอาจะขายกี่บาทอ่ะเอาลองได้อ่ะ
ผมบอกในไลน์แล้วว่ามัน 3,000
ไอ้ปอบอก 5,000 อะ
ผม
ปอบอกในไลน์ไว้ 5,000 อาจารย์
บอกในไลน์ว่า 3,000
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้พุทธคุณแต่พุทธคุณแน่นขนาดเนี้ย
แล้วมึงเห็นยังว่าปั๊มอ่ะเนี่ย
เห็นแล้วแต่ไม่รู้ทุกคนผมก็
เห็น
อ๋อ
ไม่รู้หรอกว่า
แต่ไม่รู้พุทธคุณขนาดนั้น
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาจารย์ปั๊มอะไรรู้แค่พระ
ก็
เกวนไอ้ตรงนั้นรู้ยันจีนติวอันเนี้ยไม่รู้
ฮะแล้วก็มีนิ้วอาจารย์
ว่าไปชื่ออาจารย์รู้แค่เนี้ย
คือตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าพุทธคุณแน่นขนาดนี้ปอเลยตั้งเอาไว้
แต่ในไลน์ 5,000 ผมตั้งไว้
5,000
3,000 ว่าอาจารย์สงสารสมาชิกนะสั่ก 3,000 ผมประมาณนั้น
ใช ใช่ใช่ใช่
โอ้โห ใส่กรอบตั้งที่ไหนดีเมื่อกี้เห็นใครถามว่าใส่กรอบ
ใช่ใช่ใช่
ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าร้านเลยค่ะ
หน้าบ้านหน้าร้านหิ้งพระได้หมดอ่ะ
หน้าบ้านหน้าร้านเลยค่ะ
พี่ณัฐวัฒน์
หน้าบ้านหน้าร้านหิ้งพระได้
ณัฐวัฒน์
ค่ะ
หมด
นานาวัฒน์นานาวัฒน์
5,000 อาจารย์ 5,000 3,000 นะตอนนี้ 5,000 3,000 ค่ะอาจารย์
5,000 3,000
ราคานี้
มันว่าอะไรกันว่าในสมาชิกเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ไม่มียังไม่มีค่ะอาจารย์ยังไม่มีเพราะ
ไม่มีใครว่าทุกคนรออยู่
ไปเลิกจบไม่ดูแล้ว
ว่า ตอนเนี้ยคือสมาชิกตั้งแต่ฟังมาเขารู้พุทธคุณพุทธคุณแน่นแน่นแน่นมาก แล้วคือรู้แหละเป็นของห่วงท่านอาจารย์แขก
เนี่ย พี่คุณวินบอกลุ้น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 ทุกคนลุ้นหมด
เป็นของห่วงของท่านอาจารย์แขกแน่นอนคือใครได้ไปก็ตั้งแต่ฟังพุทธคุณมาไม่ผิดหวังแน่
เนี่ยครับอาจารย์ลุ้นทุกคนเนี่ยอาจารย์ดู
ลุ้น
ๆไม่มี
ลุ้น
ไม่เห็น
ใครกล้าบอก
ลุ้นลุ้น
สุด
ราคาไม่มีใครกล้าบอกราคาแน่นอนอาจารย์
ไม่มีใครบอกราคา ทุกคนลุ้นหมดลุ้นมากครับเนี่ยลุ้นมาก
แต่ณตอนเนี้ยคือที่คนลุ้นคือบอกราคาแล้วเอาให้ได้เพราะจำนวนน้อย
เนี่ยพี่จีแล้วก็ลุ้นครับลุ้นกันหมดอาจารย์ครับ
ราคาไม่กล้าเสนอมีประทับจัดเต็ม
ราคาไม่กล้าเสนอครับมีประทับสกัดเต็ม
นั่นแหละค่ะอาจารย์ เท่าพี่ก๊อฟไหมอ่ะ3,000ก็ได้อ่ะหนูลดจาก5,000ไป3,000ไปหนูเห็นเป็นน้ำเลิกด้วย
อาจารย์ยิ้มเลยว่ะอาจารย์ก็ไม่กูว่าอยากจะให้
ไม่อาจารย์บอกไอ้หายเป่า5,000กูก็เจ็บหนักแล้ว มึงยังจะลดเท่าพี่ก๊อฟ3,000อีกเหรอ ขอความเมตตาอาจารย์ของ
รอความเมตตาจากอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ขนาดหูยังไม่ประทับขนาดนี้เลยเนี่ย
ถู
ไม่มีใครเสนอราคาจริงๆนะอาจารย์
ก เอาจริงๆนะเนี่ยเหมือนเป็นของตระกูลอาจารย์แขกเลยนะอันเนี้ยเป็นของตระกูลนะเพราะว่าท้าวกูเวนก็
เออใช่
คือต่อไปอ่ะรับประกันว่านางกวักอ่ะ
เป็น
โดนก๊อปแน่นอน
โอ้
โอ้
ย
เมื่อกี้ในไลฟ์ยังบอกเลยครูห้าผีอาจารย์ยังไปแล้ว
ห้าผียังโดนเลยอาจารย์
โอ้ยยิ่งกว่าห้าผีเลยเข้าไปดูเต็มเลย ไอ้หูห้าผีนี่นะ เดี๋ยวให้โม้แล้วเราโม้ตอนห้าผี
อ่ะ เอานางกวักก่อนอาจารย์อย่าเพิ่งให้โม้
เอานางกวักก่อนนางกวักก่อนนั่ง
ใช่ใช่
คือ หนึ่งในปัจจุบันเนี่ยสมาชิกรายการมัสยาเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
คนใหม่ มาเยอะแล้วก็ไม่เคยได้ทั้งเหรียญนางกวักนี่เหรียญเนี่ยกูรับประกันหลายคนก็ไม่เคยได้เห็น
ถูกต้อง
แม้กระทั่งเนี่ยเนื้อว่านเนื้อผงมหาเสน่ห์เนี่ย
พี่กฤษลาบอก 2,000
ก็ไม่เคยเห็น ฮะกาศิลาหนึ่ง
พี่กฤษลาบอก 2,000
นี่กับเวลาบอก 2,000
นางกวักเนื้อว่านเนี่ยคนก็ไม่เคยเห็น เอาอย่างนี้แล้วกัน คือเอาไป สักเดี๋ยวนะ ตอนนี้มันมีกี่เพจวะเนี่ย หนึ่งสองกี่เพจนับ
ห้าเพจ
เป่าพี่ก๊อฟ
หมวย
หมวย
โน้ต
โน้ตพี่เอหน้าร้าน6หน้าร้านรังสิตก็ถือว่าป่านิรัตไงก็เท่ากับ6
มัด
หกเพจ
ใช่อ่ะ
หกเพจ หกเพจ
เอสบอก 1,500 กลางๆ
หกเพจ
กลางไหนเอสเป่า5,000มันต้อง2,500หรือเปล่า
แต่ปั๊มมือจะ 1,000 เยอะเลยครับ
หกเพจ เพจละ100ผืนโอ้โหตายหาเลยเพจละ 100
600 อาจารย์ อาจารย์ไม่ถึงเหรอ
อาจารย์บอกชิบหายกูมีไม่ถึง
ตายเลยถ้าเพจละ100ผืนนี่
600เนี่ยอาจารย์ไม่ถึงเหรอ
เออ
600พวกเป่ายิ้มเลยนะ
อาจารย์เครียดอาจารย์เครียด อาจารย์กูทำไม่เครียดเท่านี้เลยกูทำเสร็จแล้วกูเครียด
เอา ผืนนี้วะ
สมาชิกตอนนี้เหนื่อยอ่ะ
เขาบอก5ผี450ของอาจารย์เขาก๊อปเรียบร้อยขาย 450คนดูถูกอาจารย์เลยแต่ขายพันหนึ่งมันก็ขาย450
ขาย450ค่ะอาจารย์ นั่นดิแม่งไม่ต้องคิดด้วยได้ครึ่งหนึ่ง
เออ
เอา
อาจารย์คิดหนักเลยครับ หนักมาก
เพจละ100ผืน600ผืน
600ผืนอาจารย์ให้ 600ผืน
ให้ 600 ผืน มาให้600ผืนก่อนอันดับแรก
600ผืน
ราคาอาจารย์ 3,000 ไป
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆกูให้พวกมึง อ่ะ600 ผืนอ่ะ 600 ผืนแหละ
อ่าเยอะอ่า
<laughs> สองรอบละ
อ่ะ 600
อ่า
สองรอบละ
ผืนอ่ะ600 ผืน
อ่ายอด 600 ผืน
<laughs> สองรอบละ
600 ผืนกับ
อ่า ราคา
ราคาอาจารย์
600 ผืนจริงๆไงเราก็อยากเอาไปเผยแพร่ให้หลายๆคนเผยแพร่แต่ปัญหาคือ
มีไม่เยอะเออมันมีไม่
มันน้อย
อืม
เยอะ
พอมันน้อยเสร็จปุ๊บ กูก็เดี๋ยวก็มันก็5 ผืน 10 ผืนอีกอะไรเงี้ยกู
อ่าใช่
เดี๋ยว
ก็ปวดกระหม่อมกับพวกมึงนี่แหละ
ใช่
อย่าเพิ่งเย่อาจารย์ยังไม่ให้แหมมี100ด้วย 1,000เย่อาจารย์ให้1,000อาจารย์ยังไม่ได้ให้เลย
อาจารย์บอก10,000
อย่างนี้ดีกว่า ถือว่าเป็น
ขอ
ของฝันไฮไลท์แล้วกัน
ของขวัญอะไร
ของขวัญอีกแล้ว
ของขวัญอีกแล้ว
ของฝันไฮไลท์แล้วกัน
อ่า
ใครเช่าวันเนี้ย เพราะว่ามันมีหลายๆคนที่ไม่ได้ ไม่ทัน
ค่ะ
ในเนื้อว่านไอเนื้อผงมหาเสน่ห์ที่แจกเนี่ย
เพราะตอนนี้อาจารย์ขายก็500นะ
ค่ะ
500 นะ
ใช่ใช่อาจารย์ขาย
500นะ
ตอนนี้
500
500 บาทตั้งแต่ฝังลูกนิมิตจบก็ 500
เออ ใช่ใช่
ใช่ก็ยัง
นะ
ใช่ใช่
500 อยู่
เนี่ยองค์ละ500 แล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่
เนี่ย
500
500แล้วนะ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาใครบอกค้าขายส่วนใหญ่ส่งเนี่ยไปใช้หมดอ่ะ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าใช้ได้ผลจริง
ใช่
เราใครเช่า1 ผืน ได้นางกวัก1 องค์ด้วย
อ่าแถมด้วยเหรอโอ้โห
โอ้โห
แถมนางกวัก1 องค์ด้วยน่าจะพอแหละ
ใครเช่าหนึ่งผืนแถมนักกวักให้หนึ่งองค์
ให้1 องค์
โอเค ราคา
600 ผืนนะ
600 ครับ
คือ
ตกใจเดี๋ยวอาจารย์
ที่กูย้ำเนี่ยคือ600 ผืนห้ามขอเพิ่มนะ
ห้ามเติมนะเอออาจารย์ความหมายใจคือมึงยังห้ามเพิ่มนะ
เอ อ โธ อาจารย์โผล่ 600นี่ตกใจเลย
ห้ามเพิ่มนะ
อาจารย์เขาขวบเรียกมึงอย่าเพิ่มกูนะกูให้มึงแค่นี้นะ
เอาผืนละพัน
โอ้โห
โอ้โห
เอาผืนละพันแต่600 ผืนเท่านั้นนะ
ห้ามเพิ่มนะห้ามเพิ่ม600 ผืน
มึงห้ามมาเป็นแบบพยันกูเด็ดขาดนะ เอา600 ผืนให้ผืนละพัน นั่นแหละแล้วก็เพจถ้ากับเพจละ100
อ่า
ผืน
ได้โอเค
ผมจิ้มกันแล้ววะเนี่ย
ไม่บอกราคา
ไม่ คือจะสรุปให้นะคะก็คือผ้ายันนางกวักมหามงคลอาจารย์ให้ทั้งหมด600ผืนราคา 1,000 บาทก็จะแถม นางกวักผงเนื้อพุทธคุณด้วยนะคะ1 องค์ค่ะ
ผงนวุฒิคุณหนึ่งองค์ อ่า อ่า
สำหรับวันนี้หรือสำหรับเทปทั้งเทป
ก็
ทั้งเทปเลย
ค่ะ
600 ผืนอ่ะ
ให้600ผืนนะผืนละ1องค์นะคะผืนละ1องค์เท่านั้นนะไม่ต้องขอเพิ่มนะคะ
ไม่ต้องขอเพิ่มนะ
เท่ากับจริงๆอ่ะผ้ายันผืนเนี่ยเหลือ500 บาท
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าอาจารย์ให้
ไม่ผืนละพันให้ฟรี
ก็ใช่ไง
ถ้าเทียบแล้วก็อย่างละ 500 นะ
ถ้าเทียบอ่ะ เทียบอย่าง500จานลดให้สุดๆแล้วค่ะ
อ่า
ไม่เดี๋ยวบอกว่าอาจารย์ครับถ้างั้นผมไม่เอาผ้าไม่เอานางกวัก
ถ้าผมไม่เอาผมมีแล้วก็1,000เหมือนเดิม
ถูกต้อง
แล้วแต่คุณไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่
ตอนนี้ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะราคายอด600ผืนราคา 1,000 บาทแถมนางกวักเนื้อผงทุกคุณ1องค์
มีใบฝอยไหมครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็น ต้องเลี่ยมพกติดตัวหรือแขวนหน้าร้านอย่างเดียว
ได้หมด
ได้หมดถ้าแขวนหน้า
ได้หมด
ได้หมด
ร้านต้องแขวนข้างหน้าใช่ไหมอาจารย์
แขวนด้านหน้าเพราะเสริมทิศทาง
หน้าใช่หน้าร้านได้
อืม
ถ้าเราเป็นขายของกิน
อืม
ไว้ในห้องครัวได้
เอ๊ะถ้าไม่มีหน้าร้านใส่กระเป๋าตังค์ได้ไหมเอ้ยกระป๋องเงินอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใส่กระป๋องเงินได้
อ่าอ่า
เลี่ยมพกติดตัวได้
อืมอืมโอเค
ค่ะ
ได้หมดอะทำไงก็ได้
โอเคโอเค
อืม อันนี้เท่ากับเสริมหงแดงถ้าสมมติผู้หญิงในบ้านสร้างแต่ปัญหาก็สามารถเสริมหงแดงได้
เอออันนี้ไฟคิดดีนะก็คือคนที่มีผู้หญิงอยู่ในบ้านแล้วผู้หญิงในบ้านน่ะทำตัวไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ย
ความคิด อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ทำตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยถ้ามึงบูชานางกวักเนี่ย จะดีขึ้นนะ
พี่ พี่กฤษดาอีกอะ
อะไรนะ
พี่กศิลาต่อไปเราบล็อกเลยดีกว่าเราจะบล็อกพี่กศิลา
ไม่คุยอะไรกับผมเลยจองหวยอย่างเดียว
<laughs> เราจะบล็อกพี่กศิลาละโอเคแล้วถ้าอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ถ้าบ้านไหนอยากได้ลูกสาว
อืม
ก็สามารถเสริมหงแดงขึ้นมาได้เหมือนกัน
ใช่
โอเค ได้
ดูฮวงจุ้ยดีกว่า
ได้ได้
ครับ ได้
ถ้าเอาลูกสาวดูฮวงจุ้ยจะชัวร์กว่า
จะง่ายจะชัวร์กว่าอ่า
อ่า
โอเค
โอเคโอเค
ได้ค่ะ
ชัวร์กว่า เพราะว่าถ้า คนที่ไปขอลูกกับนางกวักส่วนใหญ่ออกมาจะแบบคนไทยโบราณโบราณเนี่ย
อ๋อได้แบบโบราณใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยไงอาจารย์
อืม
ใช่
อาจารย์ จบไรไหม
โอเค ขายของออนไลน์บูชายังไง
อะไรนะ
ขายของออนไลน์บูชายังไงครับ
ขายของออนไลน์
ใส่กรอบตั้ง
อืม
ใส่กรอบ
หิ้งและ
ตั้งหิ้ง
อืม
จุดธูปขอทุกวันเลย
จุดธูปกี่ดอกคะอาจารย์
อืม
16 ดอก
16 ดอก
เอ๊ะถามว่า
จุดธูป 16 ดอกคาถาไม่ต้องมี
หน้า หน้าโต๊ะทำงานได้ไหมครับตั้งหน้าโต๊ะทำงานเลย
ตั้งหน้าได้
ได้ได้โอเคโอเคได้
ตั้งหน้าโต๊ะทำงานได้
โอเคใส่กรอบ
ต้องใส่กรอบแบบไหนอาจารย์
ใส่กรอบสีทอง
จำเป็นต้องสีทองไหม
ใส่กรอบสีทองถ้าเราจะใช้ให้เสริมพลังฮวงจุ้ยใส่กรอบสีทอง
สีทอง อ่าสีทองดีกว่างั้นสีทองนะใส่กรอบสีทอง
โอเค ค่ะ ต้องมีขนมหวานดอกไม้หอมอะไรพวกนี้ไหมคะ
ตอนบูชาตอน
ไหว้ได้เลยที่ไม่ใช่ของคาว
หอม เครื่องหอมอะไรได้หมดใช่ไหมโอเค
ไม่ของคาวอย่างเดียวโอเคไม่ของคาว
ได้ได้ได้
ไม่ต้องไปวางเครื่องหอม
ไม่ต้องวางเครื่องหอมนะอาจารย์โอเค
ไม่ต้องวางเครื่องหอมอืม
วางพวกขนมไทยขนมหวานอะไรเงี้ย
พวกน้ำอบพวกนี้ไม่ต้องวางใช่ไหมอาจารย์
ตอนแกลงทรงแม่แกไม่ชอบเลย
แกไม่ชอบเลยอ๋อนี่คือความเข้าใจผิดแล้วน้ำแดงอาจารย์
อ๋อเหรอ อ๋อ
<laughs> ยิ่งหนัก
ไม่
อ๋อไม่ใช่กุมาร
<laughs> ไม่บางคนเขาถวายน้ำแดง
อ๋อเหรอ
นางกวักบางคนก็ถวายน้ำแดง
ถวายสบายได้ไหมอาจารย์
คือตา
สบายเลยไหมไม่
ไม่จำเป็นอ่ะ
ไม่จำเป็น
จำเป็นอืมอืม
คือตอนที่ลงทรงเนี่ยแก กินแต่น้ำเปล่า
อืม
ก็คือเอาน้ำเปล่าอย่างเดียว
อืม
หมากพลูบุหรี่ไม่มีเลยไม่เอาด้วย
ไม่เอาเลยน้ำเปล่าอย่างเดียวกินก็แค่น้ำเปล่าแก้วเดียววางไว้ได้แล้วก็คอยเปลี่ยนทุกวันอืมอืม
ไม่เอาเลยน้ำเปล่าอย่างเดียว ใช่น้ำเปล่ากับขนมหวานขนมไทยโบราณอะไรเงี้ย
แล้วเล่นหุ้น
พวกเครื่องหอมอ่ะแกพูดอย่างนี้เลยนะ
อืม
ตัวแม่นะหอมกว่าเครื่องนี้อีกแก
อ๋อ
อ่าถูก
ว่าอย่างนี้
โอเค
ถูก
เราก็เลยทำมันเนี่ยให้มีกลิ่นหอม
อ่าใช่ถึงว่าทำไมมันหอมแล้วหอมตลอดด้วยนะ
อ๋อหอมมากหอมจริง
แล้วก็แปะนะตอนแกลงทรงอ่ะมันก็จะได้กลิ่นนี่แหละ
เหรอกลิ่นนี้เลยใช่อาจารย์
เนี่ยดังก็
เออ
นั่นเนี่ยจ้ะ
หกปีหกปีก็ยังหอมอยู่นะแปลกมากอาจารย์เขาบอกเคล็ดเล่นหุ้นบูชายังไง
ไม่รู้นะกวักจะกวักคุณได้ไหมวะ
เออไม่มั่นใจโอเคโอเคอาจารย์เขาพูดตรงๆเขาไม่มั่นใจ
ไม่รู้จะกวักคุณได้ไหมแต่ถ้าถามว่า
อืม
หวยแน่นอน
กวักทรัพย์ไหมแน่นอน
อ่า
อ่าโอเคโอเค
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองแน่นอนแต่เรื่องหุ้นไม่รู้ดิ
โอเค
แต่แกให้หวยแม่นนะ
อ่าโอเคโอเค
ตอนแกลงทรงแม่เนี่ย
อ่า
ให้หวยถูก3 ตัวตรงทุกครั้งนะ
อ่าโอเค
ใครชอบไปฝันบอกกันด้วยนะคะ
ที่ว่า ฮอตแบบดังที่สุดตอนสมัยนั้นเช่าบ้านอยู่วัดกลาง
อืมครับ
ค่ะ
สมุทรปราการ
ครับ
แล้วก็พ่อเนี่ยนานเกิน2 เดือน
อืม
ค่ะ
ไม่ได้กลับเข้ามา
ไม่กลับอืม
ก็เลยไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน
ครับ
อืม
ไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน แม่เนี่ยก็เรียกพวกเราไปบอกว่าเดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะเชิญแม่นางกวักนะ
ครับ
ให้ขอหวยแม่นางกวักจะเอาตังค์ซื้อหวยได้จ่ายค่าเช่าบ้าน
อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้เลยนะ
บอกงี้เลยแล้วแกให้ไหมอาจารย์
ให้
ให้ด้วยเหรอ
พอให้ไปเสร็จปุ๊บ กูก็บอกทั้งซอยเลยตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอย
ว่าเลขนี้เลขนี้เลขนี้เนี่ยอาจารย์
เอาไปจากไหนแน่ลูกแขก
เออ
แม่ลงทรงนางกวักให้มา
เออ
อืม
เอ้าแม่ทรงเหรอ
เขาไม่มีใครรู้
ไม่รู้ไม่มีใครรู้
อ๋อโอเค
บอกเนี่ยแม่ทรงแล้วเขาให้มา
อืม ออกไหมอาจารย์
โอ้โหทั้งซอย
<laughs>
ทั้งซอยอ่ะ
ก็ถูกทั้งซอยอย่างนี้เหรอโอ้โห
ทั้งซอย 3 ตัวตรงไม่ต้องกลับเลยทั้งซอยอ่ะ
อืม
ก็บอกแต่ถ้าเรื่องโชคลาภแนวเนี่ยมั่นใจ
อืม แล้วก็บอกช่วยเรื่องความรักไหม
แต่ถ้าเรื่องหุ้นเนี่ย คือไม่รู้เลยไม่เคยเห็นเพราะสมัยนั้นไม่เคยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น
ช่วยเรื่องความรักไหมครับอาจารย์พกแล้ว
โอ้ 1,000,000%
อืม
ใช่
เรื่องความรักนี่1,000,000%รับประกันเลย1,000,000%
อืม โอเคโอเค
คนที่ความรักไม่สมหวังโน่นนี่นั่นอ่ะเอาเลยบูชาเลย
อืม
แล้วจะรู้ว่า ความฮอตมันเป็นยังไง
อ่า
ถูกต้อง
โอเคโอเค
ใช่ไหม
เป่าเริ่มไม่อยากไรอาจารย์
สรุปจบ
โอเคพยันนางกวักนะครับอาจารย์ให้ยอดทั้งหมด600ไพ่นางกวักมหาเสน่ห์600ผืนราคา
มหาเสน่ห์
1,000 บาทที่สำคัญ1ผืนได้1องค์ด้วยได้นางกวักผงพุทธคุณนะครับโอเค
ถูกต้อง จ้ะ
วันนี้ก็
อาจารย์ให้ยอดเท่านี้นะ600ผืนนะไม่เกินไม่ขาด
เท่านี้ ห้ามขอเพิ่มเลยค่ะแล้ววันนี้ก็เท่านี้
อ่า โอเค
เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้าแล้วกัน
ครับ